เอาละคนดู
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว มาเจอกับ กระผมอีกแล้ว เจอบ่อยเหลือเกินแม่
ครับผมบางตินดูนิดเดียวดูก๋วยเตี๋ยว
ดูเหมียวเหมียว
ดูทำไม
มึงก็อย่าตามกูดิ มึงก็ช่วยกันหาดิ
กูจะรู้ไหมเราอยู่ตรงไหนมั่ง
มึงก็หาสิ
เออ
กูก็ไม่ได้รู้ไหมล่ะแม่
ตบแม่งไอ้สัตว์
<laughs> ไข่แม่งแย่งกูกดวะเนี่ย
เป็น อุปกรณ์
กูแค้นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องมึง ต้องสนใจ อืม หาต่อ
ลังทนาย
พลังแห่งการหักคอโอ้
เฮ้ย ยังไม่เปิด
เออ
ยังไม่เปิดเออ
อ่ะกดละเปิดยัง
ก็เปิดแล้ว ไป
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าไม่ได้
มาแล้ว โอเค เข้ามาใน นี้มันบอกให้หา หาแม่มึงสามคน แล้วรวมกันแล้ว พ่อมึงจะลอยออกมาจากฟ้าผู้เล่น ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
โอ้โห วิธีอัญเชิญพิเศษ
อัญเชิญเทพพีต้องใช้อะไรใช้พ่อกับแม่มึงรวมกันให้ได้เจ็ดคน แล้วกูจะลอยขึ้นมาจากฟ้า
หาสามตัววะหาแม่มึง
อย่าหักคอผมเลย
หาแม่มึงให้ได้สามคน
เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้บังเกือบโดนมันฆ่าตายแล้วนะ
อ้าวมันมันมีด้วยเหรอในด่านเนี่ย
ไม่ดีเนี่ยถือลูกโป่งอยู่ตรงทางทางออกเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
เห็นไหมทางทางเข้าเลย ถือลูกโป่งโง่ๆเลยเนี่ย
ไหนวะ
มันโซมาแล้วมันโซมาแล้ว
ตุ๊ตุ๊วันพันแมน
ไหนวะ
เดี๋ยวมันก็โซมาหามึงอะรอดิรอดิ
ไหนอ่ะ
เดินเดินมานี่ดิเดินเดินมานี่ดิถ้ามึงอยากโดนหักคอตาย
ไม่กูอยากเห็นเฉย
วันพันแมน
นี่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 
ๆเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ย
กูตกใจเลยน้องกูตกใจเลย
เฮ้ย
อย่าอย่าวันพันแมน
อย่าห้าวกับมันเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าห้าว
เอ่อ อุ้ย อื้อหือ เอ้
เฮียจริงๆเลยไอ้มอนตัวเนี่ย
ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเฮ้ยทำไมอ่ะ ไปว่าหา
วิ่งหาบังกิตติดแล้วที่รู้
แล้วถ้าสมมติว่าเราเอ้ย
เชื่อกูว่า
เออแม่งไม่เห็นจริง ต้องต้องใช้แว่นแว่นตาอย่างเดียว
ไม่ ไม่เว้ยถ้าเกิดว่าพวกเราเริ่มเก็บตุ๊กตาได้มันก็จะเริ่มโหดขึ้นเว้ย มันเริ่มวาร์ปเร็วขึ้นเว้ย
ห้องมันมันจะมีห้องหนึ่งอะที่มันที่มันที่มันจะเป็นที่แสดงอะมันมีตุ๊กตาอีกตัวนึง แต่ผมไม่ได้เก็บเมื่อกี้โดนหักคอ
โดนหักคอทิ้งง่ายๆเลย
เอ้ยนี่ไงได้แล้วตัวหนึ่ง
มันมันมีอีกห้องนึงไอ้ห้องว้าว
แล้วก็ แล้วก็อุ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย
มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้กอนมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตายแล้ว
ขอร้องเลยละอย่าอย่าฆ่ากูเลยนะ
กูกูจะกูจะไม่เล่นกูเดี๋ยวมันเป็นครั้งสุดท้ายที่กูได้เล่นอันนี้
หาต่อเลยเรากลัวมันทำไมอ่ะ
โอ้โหแม่งวาร์ปอย่างเร็ว
โอ้ย
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย
มึงลองโดนมาละแม่ง
ไม่ไม่
ไม่ก็ความ
วิ่ง มาหน้า
มังกิ
สามารถมันน่ะความสามารถมันน่ะ
กูเลย วาร์ป
มังกิติ
เออ
แล้วก็มาแล้ววาร์ปแล้วก็มาหักคอม
นเราอุปกรณ์
เออก็นั่นน่ะ
มังกิตินกับไม่โดนหักแต่ผมโดนหักคอ
ไม่เห็นจะเป็นความสามารถที่เฟี้ยวตรงไหนเลย
ทำไมอ่ะมันตามผมอย่างเดียวเลยเพราะว่า
แต่
เฮ้
กูอายุ
มันน่ากลัวไงมันน่ากลัว
ฮัลโหล ด้านหลังไปดีกว่า
อุ้ยมันก็วาร์ปอยู่นั่นน่ะเนาะ
หรือว่าเพราะกูอายุน้อยเกินมันก็เลยมาหักคอกู
มึงวิลเลียนออฟตัน
หาต่อ
อันนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์นี่ตุ๊กตา
อุ้ย แม่
เรียบร้อย
ตกใจเลยเชี่ย
ทำไม
อ้าว
ไม่มันมีลำโพงเว้ยผมปีนลำโพงขึ้นมา
เอาละคนดู
เออก็นั่นแหละบางปีและบางตาย
กูเข้ามาแล้ว โอ้ยแม่
เกินไปไหมเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวนะ
กูอยากจะบอกว่าพวกกูต้อง
ไอ้ด่านเอาแล้วด่านจะตายแน่
พวกกูต้องออกเกมแล้วก็เข้าเข้าใหม่กันรอบนึงเลยอะนะ
ยากด้วย
ไหนดูดิให้ทำอะไรวะ
ยูมาเซ
ด่าน
ต้องไปหาไขควง
ด่านที่สิบสี่ หวังว่าจะไม่เจอไอ้ตัวนั้นนะโอ้
ควงอยู่ไหนเออ ไม่เจอหรอกแต่มึงโดนแน่
เจอเจอเจอ
ไอ้ด่านนี่แหละ
โอ้ my god
อุ้ย ตายเลยหมดเลย
ตายเลยผมก็ตาย อาจจะไม่มีแต่ไอ้แดงๆอาจจะ อย่าหักคอกู
โอ้ยโอ้ยไขควง
เนี่ยเนี่ยเจอ โอเคได้ไขควงแล้ว
กลับที่เดิมเลย
อ๋อไฟฉายไอติน
ระวังด้วยโดนด้วยเข้ามาตรงเนี้ย เข้าไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาไข่แล้วแล้วทำไงอันนี้อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย
หาคีมมาตัด
ชิบหายแล้วด้วย อืมอืม อีกแล้วไม่ เอ้ย
โอ้โหกว่าจะเจอ
สวรรค์ชั้นยอด ไป เอ้ย ตัดเลยตัดเลยโจ๊ะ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 กูต้องตัดทุกอันใช่ไหม
ตัดทุกอันเลยเหรอ
<laughs> กูต้องตัดทุกอันไหมเนี่ย
ตัดแหลกเลย
อ๋ออ๋อนี่ไง
เออ
อะไรอ่ะ
วาย
ซี เอ็ม ดี เท่ากับ Y Y confirm ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ไปเปิดไอ้คันโยกห้องนั้นยังไง
อะไรอ่ะ
ไอ้คันโยกห้องนั้นอ่ะสามอันอ่ะมึงปิดไว้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนอีกวะไม่ ถ้ากูจะไม่ผิดอะนะนี่ไง มาแล้ว ว้า
อ้าว
อ้าว
โดนหักคอตายคาที่เลย
อ้าว
อยู่ดีมันก็โผล่มาเลยเว้ยแบบมันอยากก็คืออยู่ดีมันก็โผล่มาเลย
อ่ะอ่ะ เมื่อกี้กูตายแล้วเหรอ
เออ
กูโดนอะไร
เออ
โดนมันหักคอ
อ้าวกูไม่กูไม่เห็นเลยจริงๆอ้าว
เออ
ใช่มึงโดนมันหักคอทิ้ง
ใช่เหรอ
เออ
อืม
กูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยวะ
เห็นอะไรขึ้นมาที่หน้าจอปะล่ะ
ไม่มีเลย ว้า
อ้าว
อ้าว ไม่มีอะไรเลย ดึงดี เฮ้ย
เปิดไม่ได้
คืออะไรดีกูก็ตายอย่างไร้สาเหตุอย่างนี้
ดูมัน
ว้าวโอ้ยโอ้ยเดินเข้าไป เออ โอเค สิบสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบห้า โอ้ย เฮ้ย อันนี้อันนี้ทำไรอ่ะอันนี้ทำไรอ่ะ อ๋ออย่าให้น้ำรั่ว ถ้าคุณรั่ว คุณจะเอ๋อ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ chapter นี้กูเอาจบกูเอาจบ chapter นี้ อย่ารั่วดิอย่ารั่ว เอ๋ไปขับต่อไป ขับต่อไปครับขับต่อไป น้ำมันจะรั่วตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไป อ่ามาดิวะมาดิวะไอ้ดำ เอ่อ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตัดเล็บเลยโอ้ย น้ำเข้าเรือ
แล้วกูก็เดินกลับมา มึงไม่ได้ยินเสียงเปิดปิดตู้เย็นไงล่ะ
มาเย่ สิบหกแล้ว โอ้ ไป
สุดท้ายแล้ว
เออยังไงเอ้าเดี๋ยวกูต้องมาแบกมึงอีกนี่ โอ
อืม้
พี่เสกจัดการมันดิ
ไอ้เจ็ดเป็ด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสามหวีสี่เกลอเพลอเกวียน เนียนพระ ไอ้แม่ yes ทำฮุกควยอะไรเนี่ย
แทนที่แทนที่จะออกตั้งแต่รอบแรก
พี่เสก พี่เสก
ไอ้แม่ yes ทำฮุกควยอะไรเนี่ย
ด่ามันดิพี่เสก
ไอเจ็ดเป็ด
โอ้โห กูต้องทำอะไรอะด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไอเจสแม่
ไอ้แม่ yes
ทำเป็นคุย
ทำฮุกควยอะไรเนี่ย
กูต้องหาอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายอีดำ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 ปากเป็ดอีเห็ดต้มยำอีหน้ากระมังตูดมังตูดเป็ด
เอ้าแล้วแล้วนี่ด่านอะไรอีกวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะด่านสิบหกแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้ต้องอยู่ที่สว่างสว่างไว้ แล้วก็หาทางออกให้เจอ
กูอยู่ที่มืด